ห้า มัฏฐกุณฑลีเปตวัตถุ เรื่องมัฏฐกุณฑลีเปรตผู้ทำใจให้เลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าก่อนสิ้นใจ พราหมณ์ถามว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก เจ้าประดับตกแต่งร่างกายใส่ตุ้มหูเกลี้ยง ทัดทรงดอกไม้ มีกายลูบไล้ด้วย จุนแก่นจันแดง ประคองแขนคร่ำครวญอยู่กลางป่า เจ้าเป็นทุกข์เรื่องอะไร มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรตอบว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เรือนรถที่ทำด้วยทองคำ งามผุดผ่องเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายังหาล้อรถทั้งคู่นั้นไม่ได้ เพราะความทุกข์นั้น ข้าพเจ้าจักยอมสละชีวิต พราหมณ์กล่าวว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด พ่อมานพผู้เจริญ เจ้าอยากได้ล้อทองคำล้อแก้วมณี ล้อทองแดงหรือล้อเงินจงบอกข้ามา ข้าจะจัดล้อทั้งคู่ให้เจ้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มานพนั้นกล่าวแก่พราหมณ์นั้นว่า ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ทั้งสองย่อมปรากฏในท้องฟ้านั้น รถทองคำของเจ้าย่อมงามได้ล้อทั้งคู่นั้น พราหมณ์กล่าวว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ พ่อมานพ เจ้าโง่นักที่จะมาปรารถนาสิ่งที่ไม่ควรปรารถนา ข้าเข้าใจว่าเจ้าจักตายเสียก่อน เพราะไม่มีทางที่จะได้ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เลย มานพกล่าวว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แม้การโคจรไปมาของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ยังปรากฏอยู่ รัศมีก็ยังปรากฏอยู่ในวิถีทั้งสอง ส่วนคนที่ตายล่วงลับไปแล้วย่อมไม่ปรากฏ เราทั้งสองผู้ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในที่นี้ ใครหนอโง่กว่ากัน พราหมณ์กล่าวว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พ่อมานพ เจ้าพูดจริงแท้ เราทั้งสองผู้ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ข้านี้แหละโง่กว่า มาปรารถนาถึงคนที่ตายล่วงลับไปแล้ว เหมือนทารกร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เจ้ามาช่วยรถข้าผู้เร่าร้อนให้สงบ ความดับกระวนกระวายทั้งหมด เหมือนคนใช้น้ำลาดดับไฟที่ติดเปรียง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เจ้าบรรเทาความโศกถึงบุตรของข้าผู้กำลังเศร้าโศก ชื่อว่าได้ช่วยถอนลูกศรคือความโศก ซึ่งเสียบที่หัวใจของข้าขึ้นได้แล้วหนอ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พ่อมานพ ข้าซึ่งเจ้าช่วยถอนลูกศรคือความโศกขึ้นให้แล้ว เย็นสงบแล้วจะไม่เศร้าโศกไม่ร้องไห้ เพราะได้ฟังคำของเจ้า พราหมณ์เมื่อจะถามต่อไปจึงกล่าวว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เจ้าเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะปุรินททะ เจ้าเป็นใคร หรือเป็นบุตรของใคร เรารู้จักเจ้าได้อย่างไร มานพเปิดเผยตนแก่พราหมณ์นั้นว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านเองเผาบุตรที่ป่าช้าแล้ว คร่ำครวญร้องไห้ถึงบุตรคนใด บุตรคนนั้นคือข้าพเจ้าซึ่งทำกุศลกรรมแล้ว ถึงความเป็นสหายของทวยเทพชั้นดาวดึงส์ พราหมณ์ถามว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมื่อเจ้าให้ทานน้อยหรือมากในเรือนของตน หรือรักษาอุโบสถกรรมเช่นนั้น ข้าพเจ้ามิได้เห็น เพราะทำกรรมอะไรไว้เจ้าจึงไปเทวโลกได้ มานพตอบว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ข้าพเจ้าป่วยเป็นไข้ได้รับทุกข์ มีกายกระสับกระส่ายอยู่ในที่ของตน ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปราศจากกิเลสดังธุลี ทรงข้ามพ้นความสงสัยเสด็จไปดีแล้วมีพระปัญญาไม่ต่ำทราม สองร้อยข้าพเจ้านั้นมีใจเบิกบาน มีจิตเลื่อมใส ได้ทำอัญชลีกรรมแด่พระตถาคต ข้าพเจ้าครั้นทำกุศลกรรมนั้นแล้ว ได้เกิดร่วมกับหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ พราหมณ์กล่าวว่า สองร้อยเอ็ด น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยมีมาแล้วหนอ อัญชลีกรรมมีผลเป็นได้ถึงเช่นนี้ แม้ข้าพเจ้าก็มีใจเบิกบานมีจิตเลื่อมใส จึงขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกในวันนี้เอง มานพกล่าวว่า สองร้อยสอง ท่านจงมีจิตเลื่อมใส ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกในวันนี้นี่แหละ อันหนึ่งท่านจงสมาทานสิกขาบทห้าอย่าให้ขาดและด่างพร้อย สองร้อยสาม คือจงรีบงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ในโลก ยินดีเฉพาะภรรยาของตน อย่ากล่าวเท็จ อย่าดื่มน้ำเมา พราหมณ์กล่าวว่า สองร้อยสี่ เทวดาผู้น่าบูชา ท่านเป็นผู้มุ่งประโยชน์เกื้อกูลแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำตามคำของท่าน ท่านเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า สองร้อยห้า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ พระธรรมอันยอดเยี่ยม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สองร้อยหก ข้าพเจ้าจะรีบงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ในโลก ยินดีเฉพาะภรรยาของตน ไม่กล่าวเท็จ ไม่ดื่มน้ำเมา มัฏฐกุณฑลีเปตวัตถุที่ห้าจบ